เหียแล้ววะ
ห้องนี้เราเข้ายังอ่ะ
เฮ้ยบินเข้ามาเลยเหรอ
ทำไมคุณลอยได้
ใครผมหมอผมไม่ได้ลอย เออตอน
จะเอาเพื่อนมึงไปไหนกูจะเอาเพื่อนมึงอยู่ด้วย
เพื่อนก็เชื่อแล้วเพื่อนกูไอ้สัตว์ มึงอยู่ไหนมึงออกมาดิ เชี่ย
อุ้ย โดนขี่ทีเดียวตายเลยอ่ะ
เดี๋ยวมีเพื่อนกูตายหมดเลยวะ
ถ้ามึงไม่หา มึงอะรายต่อไป
เฮียเพื่อน
อ๋อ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 
กลับมารับแล้วเพื่อน
จะไปไหน
กูจะหาของไอ้ช่วยเพื่อนกูอ่ะ เก็บแล้ว
ครั้งเดียวเลยอ่ะคือแบบครั้งเดียวเลยอ่ะ
เกิดรับไปต่อเลยเนาะ
เดี๋ยวคุณเจมส์ผมมาหาอันนี้ครับ โอเคไปต่อได้ครับได้
แต่เพลงดังมาก
เพื่อนมึงอยู่ไหน
ใช่ครับ เมื่อกี้ผมไปแล้วผมฝันลายไว้คุณ
ตาย
อุ้ย
ตาย
เออ
อุ้ย เหียแล้ววะ
ห้องนี้เราเข้ายังอ่ะ
เฮ้ยบินเข้ามาเลยเหรอ
ตาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมคุณลอยได้
ใครผมหมอผมไม่ได้ลอย เออตอน คุณดูต่อยผีดิมันแค้นเลย
เขาเข้าหมดแล้วนี่ห้องเนี้ย
คุณต่อยผีไม่เอาส่งเลยอ่ะ
มึงสนุกกันนักใช่ไหม
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาขึ้นแล้วว่ะ
เราเข้ายัง 307
เจมส์ผีขึ้นแล้วว่ะยังไม่ได้เข้าอุ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
สนุกกันนักใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย ชิตกใจหมดเลย เจอเข้าไป
เอ้า ผมหายไปไหนเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเพื่อนกู
อยู่ไหน
อุ้ย อุ้ย
จะสนุกกันไปแล้วนะ
หายละ
งอกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้
เจมไปไหนวะ เจม โอ้ยอะไรวะเนี่ย ติดเหรอวะ
ระวังตาย
เฮ้ยเจมฝั่งนู้นเหรอ
อยู่คนเดียวระวังตาย ระวังนะ
ข้างบนมันไม่มีอ่ะ
มันมีอีกชั้นป่ะครับ
เดี๋ยวไปดูชั้นล่างไหม โอ้โห
มันของมันมีกี่ชิ้นอ่ะ
ของมีอยู่สี่เขาบอกว่าหาปะหาได้แค่สี่
ออกไปจากบ้านกู
ผมไปรับภารกิจมาบอกคุณ เจ้าที่
ไม่ออกใช่ไหม
<coughs> ผีเตือนแล้ววะ ผีข้างแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ชิมแฟตไลท์ คุณเจมส์อยู่ไหนอะ คุณเจมส์
เอ้ย
ออกไป
อะไรอยู่ไหนอะ โอ้ย คุณเจมส์อยู่นี่หรอ
นี่ไง
ห้องไหนได้บ้างอะ นำไปเลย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 
ห้องนี้เรายังไม่เข้าเลย
ลองดูครับ ขอสักชิ้นหนึ่งกลับไปเถอะ
เอา
อ่ะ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 
ไม่เจอสักชิ้นเลยตอนนี้ มันเหลือกี่ชิ้นนะครับ
มันเหลือทุกชิ้นเลยครับเรายังหาไม่เจอเลยโอ้ย อุ้ยตกใจหมด
สักที
เดี๋ยวมันโกรธเดี๋ยวมันเคืองมันโกรธเฮ้ย เฮ้ย ห้อง211ไปยังฮะ
ออกไปจากบ้านกู
ได้ยินไหมเบล
ได้ยินดิก็กูไม่ออกอะทำไมอะ
เออ เออ เออ
จะไม่ออกใช่ไหม
ไม่มีใครเจอได้ไง
เออผ่านแล้วเจ้าที่ขึ้นแล้ว
กูไม่ออก
เจ้าที่ขึ้นแล้ว
มึงจะไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออกมึงก็มาดิ ตัวก็ผีมึงก็มีแต่ตัวกับผีอะ
อุ้ยผีตามหลังผม อุ้ย
มึงจะไม่ออกใช่ไหม
เอ้าไอ้เหี้ยผีต่อยกูไอ้สัตว์
ยังไม่ออกใช่ไหม
เป็นผู้หญิงด้วยผมพูดโคตรแรงเลย205เราเข้าไปแล้ว
มาดิ
ผมว่าชั้น 3ยังดูไม่เต็มที่อ่ะ
ก็แต่
ผีเวร
ลองขึ้นไปใหม่ก็ได้ฮะ
นะครับอุ้ย
มึงคิดว่ามึงเจ๋งเนอะเป็นแค่วิญญาณน่ะมึงจะมาสู้คนเป็นๆอย่างกูได้เหรอไอ้สัตว์
อุ้ย jump scare
เหี้ยโอ๊ย
ขึ้นชั้นสามใหม่ก็ได้
ได้ครับได้
มันอาจจะไม่แน่อาจจะไม่ได้อยู่ในห้องก็ได้
เดี๋ยวกูจะทุบตึก
ของ
อาจจะอยู่แบบบริเวณข้างทางเนี่ยเหรอ
ใช่
เป็นไปได้เป็นไปได้
อยากได้สมบัติเหรอ
ใช่จ้าอุ้ยใครวะน่ะ
ใช่
อุ้ยผีเสียงน่ารักวะ
ลองขอดีๆสิ
อุ้ย ช่วยบอกจุดหน่อยได้ไหมครับ
ยืนเฉยๆแล้วหันหน้ามา
เฮ้ย คุณเจมส์เขาบอกว่ายืนเฉยๆแล้วหันหน้ามาอะไรก็ไม่รู้เอ้ย อะไรวะเฮ้ย อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ถือว่าเชื่อฟัง ล็อกเกอร์แล้วกันไปลองเปิดดู
เฮ้ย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 เขาใบมาล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์
เฮ้ย คุณล็อกเกอร์ไหน <laughs> ล็อกเกอร์ไหน
ผมว่าผมต่อยให้อีกทีอะ
ห้องล็อกเกอร์เหรอห้องอะไรวะ ใช่ปะ
อันนี้เขาเรียกล็อกเกอร์ป่ะไม่ใช่
อันนั้นคือตุ้ยกับล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์เห็นผมเห็นอยู่ชั้นล่างอะ
ไปดูครับไปดูไปดู
ข้างข้างทางอะ
แป๊บนึงกูหาของอยู่เดี๋ยวกูออกให้บอกก็บอกสิอยากให้ออกก็บอกว่าของอยู่ไหนอ่ะ
ล็อกเกอร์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 
ล็อกเกอร์
เบลเบลเบลล็อกเกอร์เบล
ล็อกเกอร์
หาล็อกเกอร์ นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ
ไม่ไม่มีล็อกเกอร์เต็มเลย
มีแต่เพลง
อุ้ยใครโหยหวนวะ
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยตกอะไร
เอาหนูไปอยู่ด้วย
อุ้ยเขาว่างั้นอะ
เถอะ
ใครตะปูตำตีนเนี่ยร้องไปได้
หนูเหงา
คุณไม่เป็นคนที่ด่าผีได้แบบโคตรแรงเลย <laughs> คนที่ว่าด่าไม่กลัวตายเลยอะ
นี่ไงล็อกเกอร์อีกอันนึง
เออล็อกเกอร์ไหนวะเนี่ย
เนี่ยมันเปิดได้มันเปิดได้ข้างหลังคุณอะเนี่ย แล้วมันเปิดไงอะ ต้องต่อยเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เปิดอย่างนั้น
โอ้โทษโทษโทษ
มันไม่ได้เปิดอย่างนั้นหมายถึงว่าเขาบอกว่าอยู่ตรงล็อกเกอร์ครับ
ร้องไห้หรอกว่าเป็นหอบหืด
ปากดีนักนะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไปอยู่กับหนูไหม
อ๋อจะพึ่งได้ไหมขอช่วยเพื่อนเพื่อนก่อน
อยากได้อะไร
อยากได้ของอะ
ใช่คุณไปทำภารกิจอะ
ถ้าพี่ ได้แล้วพี่จะทิ้งหนูไปไหม
ผมยอมตายไหมคุณเจมส์ มันมีล็อกเกอร์หลายอันเลยเหรอ
โอ้ไม่โอ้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 อ๋อผีมันชี้ตรงนี้มันชี้ตรงนี้
ใช่เหรอ
มามันชี้ตรงนี้เนี่ยตู้นี้เนี่ย
อุ้ยตัวบิน
มันอยู่ตู้
ใช่เหรอ
มันชี้ตรงเนี้ย
ชั้นสองหรือเปล่า
เฮ้ยเบลใจเย็นดิ
พี่เอาของห้นูไปซ่อนหรือเปล่า
โอ ย
ชั้นสองเหรอ
ให้เขาไปเถอะ
ไม่เจมส์อยู่ไหนอะเจมส์อะ
ให้เขาไป
ไอเจม
ไม่เอา
เจมส์
ให้เขาไป
มึงออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้
เจมส์
เจม
หายแล้วเจมส์กูโดนแดกไปแล้ว
เจมอยู่ไหน
มึงได้ยินกูไหม
นี่หรือเปล่าแล้วก็นี่หรือเปล่า
อย่าทำเขา
ออกจากบ้านกู
โอ๊ย
พวกพี่รีบออกไปเถอะ ถ้าไม่อยากเดือดร้อน
เขาว่า คนคุมที่นี่คือรวยมากใช่ไหมสมบัติถึงอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย
ไม่คือตอนเนี้ยเดือดร้อนแล้วเพื่อนไอเจมหาย
หายแล้วเจมส์แม่งโดนละ
เพื่อนมึงตายแน่
โอ้ยเสียงดีด้วย
เพื่อนมึงตายแน
มันบอกว่าล็อกเกอร์
่
ใช่คำใบ้มาแค่นั้นอะเออว่าจะโดนต้มก็ได้นะ
เพื่อนมึงตายแน่
อยากตายซ้ำสองไปผี
เพื่อนมึงตายแน่
ไปหาที่กระจกนะ คำตอบมันจะบอกทุกอย่าง
จบ
โอ้ยเจมส์
ไปห้องน้ำปะวะ
ผมมาแล้ว
บอกว่าเมื่อกี้ผีบอกว่าอะไรวะไปหาอะไรวะ
เข้าไปที่กระจกแล้ว
ตรงกระจก
อุ้ย
คำตอบจะบอกทุกอย่าง
ไปหาที่กระจก
ผมเห็นกระจกอยู่ตรงเนี้ย
กระจก กระจก
คำตอบจะบอกทุกอย่าง
มึงออกจากบ้านกู
กระจกไหน
เฮ้ยผมเปิดเพลงใส่ยอดแล้ว
เอาดีเอาดี
<laughs> แม่งขึ้นได้กูทุกที่เลย
เชี่ย
อุ้ย
ไอ้
ออกจากบ้านกู
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบลใจเย็นเบล
โอ้ยมัน
เบลเดี๋ยวภาพโดนคนอื่น
อะไรอ่ะ
นางหนู เอ็งช่างกล้าร้องดีเหลือเกิน
ชิบหายแล้ว save เบล save เบล save เบล
กูจะบอกอีกรอบนึง
เอาแล้ว
อ่ะบอกมาเลย
ออกจากบ้านกูมึงตาย
อ๋อนึกว่าบอก
ฮะ
อ๋อดูว่าจะบอกคำว่า
ไม่
ไม่ต้องห่วงเว้ยผมใส่อุ้ยอุ้ยผมโดนแทงอุ้ยผมโดนแทงผม
พี่ชาย
มันแทงแล้วมันเริ่มแทงแล้ว
โดนแทง อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว
บอกให้
ตาย
เฮ้ยผมว่าผมไม่รอดว่ะ
คุณเหลือเท่าไหร่เลือด
ฝากลูกผมด้วยเพราะเมียผมยังไม่มี
ตาย ตายกันให้หมด
เหลือเวลาอีก
ผมหายไปไหนแล้วเนี่ย
2 นาที
เฮ้ย
ตายกันให้หมด
เฮ้ยผมเหลือครั้งเดียวผมเหลือครั้งเดียวคุณเจมส์ผมเหลือครั้งเดียวคุณเจมส์
มันเล่นแต่คุณเลยอะ มันอยู่ไหนผมจะจัดการมันเอง
ผมเหลือครั้งเดียวผมเหลือครั้งเดียวผมเหลือครั้งเดียว
ตายกันให้หมด
โอ้ย
ผมเหลือครั้งเดียวผมเหลือครั้งเดียวไม่งั้นไม่รอด
ผมตายแล้วครับผมตายแล้ว
คุณเจมส์ เฮ้ย
พายุ
ว่า
ไปที่กระจก
ไปไหน
ไปที่กระ
ไปที่กระจก
ไอ้ที่กระจก
เนี่ยกระจกไอ้สัตว์
มันมีกระจกไหนบ้าง
เฮ้ยเราต้อง save ทุกคนนะเราออกจากที่นี่กันหมดเลยไหมไม่เป็นไรละเอาชีวิตเป็นแบบชีวิตตั้งหลักก่อนปะ
ตาย
ทิ้งแม่นางนี่ไว้ มันปากดี
อุ้ย
ข้าจะจัดการมันเอง
เออทิ้งไว้เลย เราไม่เอาแล้ว
ทันปะเลือดผมเหลือศูนย์นะงั้นออก เบลออกเบล
มึงไม่ออกมึงตาย
ไอ้เชี่ยแล้วก่อนสิ
เจมส์อยู่ไหนวะ
พี่พายุ
ใครพูดอะไรวะ
เจมส์
เออ
ไป
เฮ้ย
ชั้นไหนวะ
จะออกไปไหม
ไหนอะไม่ได้ปะ
อย่าทำเขา หนูปกป้องพี่ได้เท่านี้
ชิบหายแล้ว
รีบออกไปซะ
<coughs> เฮ้ยโควต้ากูหมดแล้วอุ้ยเจมส์ออกปะ
ได้ฮะหาไม่เจอเลย
ใช่ครับผมไม่รู้ว่าคำตอบมันคืออะไรหรือว่าจริงๆคือมันไม่มีวะ
ไม่คือมัน
มึงออกไป
ไปที่กระจกแล้วทุกอย่างจะบอก
เออก็คือหน้าตาหล่อๆแหละให้ดูกระจกอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ถูกอีกพูดดีก็ถูกอีกวะ
ว่าตายแน่กูโดนแทงเขาจะตายแน่เล่นกับผีอะเฮ้ย ให้ส่องกระจกคิดที่มุม
มีคนเจออย่าง
ออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
ไม่มีอ่ะ เราดูชั้นสองชั้นสามหมดแล้วนะเว้ย
ดูไปหมดแล้ว
เฮ้ยเพลงตุ๊กแกแดนว่ะ ตุ๊กแกแดน <laughs> ตุ๊กแกแดนตุ๊กแกแดน
แค่นั้นเรา
อยู่ไหนกันน่ะอยู่ไหนกันน่ะ
อยู่ชั้นสอง
ตุ๊กแกแดน
ฮัลโหลอยู่ไหน
ลงวะลงไหมลงไหม
กูจะให้ของมึงชิ้นหนึ่งแล้วมึงก็ออกจากบ้านกูไปซะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาให้ของว่ะ
โอเค
อ่ะ
เฮ้ยเขาชี้
โอเค
เอาให้อะไร
หรอ
ไป
เอามาก่อน
เขาชี้หรอ
ชี้
เออเขาชี้
อยู่ในล็อกเกอร์แล้วมึงก็ออกจากบ้านกูไปซะ
รู้หรือเปล่าวะ
ล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์อะไรวะ
เขาชี้อ่ะ
ใช่
รีบออกไปซะ
เขาชี้มาแถวๆ
ห้องน้ำ
ล็อกเกอร์นะมึง
ห้องน้ำห้องน้ำเขาบอกห้องน้ำ
ไปเดี๋ยวนี้
ห้องน้ำ19
เฮ้ยเฮ้ยชั้นหนึ่ง
ห้องน้ำ19
อุ้ย นี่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 
มึงจะออกกันได้หรือยัง
ห้องน้ำ
เขาบอกห้องน้ำ ผมมองเฮียไม่เห็นเลยตอนนั้น
ต้องทัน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 ขออันเดียวพอ
ออกกันได้หรือยัง
นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำ 19นี่ปะ กระจกเราจะบอกทุกอย่าง
เฮ้ย มึงจะออกไปได้หรือยัง
คืออะไรวะ มันหมายความว่าอะไรวะ
บอกมึงรอบสุดท้าย
อะไรล่ะ
ฝั่งตาม
อะไรอ่ะ
<laughs> อยู่ชั้นสองต่างหากไอ้พวกโง่
ตาย
อ้าวชิบหายแล้ว
ว้ายโดนผีหลอก
ชั้นสอง
<laughs> มันเล่นกูแล้ว
เฮ้ยกู
อ๋อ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 
ไปห้องน้ำจะบอกทุกอย่าง
อ๋ออ๋อ
102
มึงจะออกจากบ้านกูไปได้หรือยัง
โอ้ยเสียงใกล้หูจัดเลยอะหลอนวะ
พี่เจอว่ะเจอว่ะพี่
เจอแล้วเหรอตรงไหน
เนี่ยอยู่ชั้นสาม ชั้นสามชั้นสาม
เค
อยู่ตรงล็อกเกอร์ตรงบันไดเลยอ่ะมันมีเอียมันมี shop อ่ะ
ไอ้ไหนไหนไหนซื้อมาซื้อมาซื้อมา
กูบอกแล้วใช่ไหมว่าอยู่ชั้นสอง
ตรงนี้ตรงนี้
ไปออกจากบ้านกู
ไหนวะไม่เจออะ
ชั้นสองก็ชั้นสองก็เชี่ยแล้วไอ้เชี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
มาซื้อไม่ได้อะทำไมนี่ซื้อไม่ได้
นี่มันชั้นสาม
ไอ้เหี้ยชั้นสองไปไปไป <laughs> ไอ้ก็มันเจออ่ะ
ว่า แป๊บหนึ่ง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 
ล็อกเกอร์ตรงนี้เหรอ
มึงเอาของจากล็อกเกอร์มึงออกจากบ้านกูไปซะ
มาหาหนู
ชั้นสามอ่ะเอ้ยเจมส์เบลดินปะ
ได้ยินใช่
ชั้นสาม
ซื้อของได้ตรงเนี้ยเมื่อกี้
แต่
<coughs> ตรงไหน
มันดับดับหายหายอ่ะมันซื้อของได้ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ไงแต่ว่ามัน ที่เจอมันอยู่ชั้นสามซื้อของได้
ผมกด E เข้าไปซื้อของได้มันศูนย์
เอาสมบัติกูแล้วมึงออกบ้านกูไปซะ
ศูนย์ดอลน่ะ
พี่คะหนูอยู่ชั้นสอง
ชั้นสองชั้น
อีนี่
หาหนูหน่อย
สอง
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวผมดูชั้นสามให้
ก็พี่เขาหล่อใครจะห้ามใจไหว
โอเคครับ
อีผีนี่ลั่นเนาะดอกปัดเองลั่นอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมซื้อแล้ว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 
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่ได้แค่เดียวได้แค่เดียวออกเลยออกเลย
นี่คืออะไรอ่ะ
เนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ออกไปก่อนเขาไปดู
ได้เลยมา
เขียนว่าถุงแล้วก็
จะออกไปไหนได้ครบแล้วเหรอ
อีโลอีโลแม่งหลอก
มึงออกไปจากบ้านกู
ครบทุกคนเหรอ
เอาไงเร็ว
อีผีอีผีอีผีผู้หญิงแม่งหลอกไอสัตว์
ได้แล้วอ่ะออกเลยปะ
ออกเลยออกเลยออกเลย
ได้
หรือจะเอายังไง
ออกเลยมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ออก
มึง
มันเป็นกล้องถ่าย
มาออกมา
ให้เวลามึง 10 วิ
รูปอ่ะ
ออกมาเลยออกมาเลยออกมา
ถ้ามึงไม่ออกไปมึงจะตายกันหมด
ออกมาออกมาออกมา
เอาวะ
เออ
คือที่จริงมันอยู่ชั้น3เว้ยเรามันอยู่ในล็อกเกอร์อ่ะ
เออใช่คือน้องหาเจอตั้งแต่
อ่า
ใช่
ผมก็กด E แต่กดซื้อไม่ได้อะ
ทีแรกแล้วใช่ปะ เออมันหายมันมาแป๊บนึงมันก็หาย
มันต้องเดินเข้าออกใช่ไหมเข้าออกอ่ะ
ใจด้วย
เนี่ย
คือเราจะต้องหาได้3หรอแต่คือไม่เกี่ยวไปห้องน้ำมาไม่ชั้น2ก็ชั้น3
อ่า ห้องน้ำชั้นสอง
จะไปดูไหมล่ะ
งั้นไปชั้นสองเลย5 นาทีไปเริ่ม
เขาให้เวลา5นาที ผมจะส่องให้เป็นระยะระยะนะผมจะได้วิ่งได้
หาห้องน้ำ ชั้นสองห้องน้ำอยู่ตรงไหน
อ๋อ
เราเข้าไปดูฮะ
ยังไม่ออกจากบ้านกูอีกเหรอ
ผมขอแป๊บนึงครับ คราวนี้ใครตายถ้าตายของจะหายเปล่าวะ
คิดถึงหนูก็ไม่บอก
เฮ้ยเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วตรงนี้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 
มึงออกไป เร็วๆรีบเอาของจากบ้านกูออกไปซะ
ตรง ผมเจม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วมึงเดินมึงผมจัดการเอง
ผมไม่เห็นนะ ผมกดไม่ได้ คุณทำเลย
เดินออกมาตรงหน้าประตู
ผมซื้อแล้ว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 
เร็วๆไอ้เหี้ยกูเจ็บคอแล้ว
ผมซื้อแล้วผมซื้อแล้ว
ไปเลย
ผีใบ้ขนาดนี้เหรอ
ลงเลยไหมลงเลยไหม
ออกเลยก็ได้
ได้เอาอะไรก็ได้มา
เดี๋ยว
สองอันพอ
ได้เลยมาได้เลยมา
หลุด
ได้เลยมา
เป็นเหมือนเดิมไม่กล้องถ่ายรูปอะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแต่ครั้งนี้เราได้แค่2อัน
โอเค โอเค
เมื่อกี้ไปซื้ออะไรมา
เป็นหนังสือเรียน
หนังสือเรียนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ถ่ายรูป
ใช่
โอเค
อุ้ยคุยกับผีเลยเหรอวะเนี่ยเรามีเซนส์กันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้อะไร ได้อะไรกันมามั่งไงหนุ่ม
อุ้ย ได้เป็นกล้องถ่ายรูปกับหนังสือเรียนนะ
เอาของข้าคืนมาแล้วเอาสิ่งที่เจ้าต้องการกลับไป
คุณเจมส์ให้ดีไหม
อะไรล่ะ
เขาขู่ที่จะฆ่าเราเลยนะเว้ย
ไม่ใช่
เอาคืนมา
ให้ดีวะ
แบบเลือดตกยางออกมึงจะเอาคืน
ให้ดีวะโอเคก็ได้
เลข
เฉย
ให้ก็ได้
17เอาคืนมา
เลขเท่าไหร่นะครับ
ๆไม่ให้
17
17
ถ้าคุณไม่ให้คุณก็ไม่ได้ของตอบแทน
แลกกับอะไร
ปากดีนักนะ
แลกกับอะไร <laughs> ปากกินแล้วอีผีล่าง
เอาคืนให้เขาไป
ชมเขาหล่อด้วย
เรียบร้อยครับผมคืนไปแล้ว
ที่เขาให้ของดีมา
มันเป็นของเขาอ่ะผมก็ไม่ควรที่จะเอาไปอยู่แล้ว
เลข17 คืนเข้ามาซะแล้ว
ใช่
ถ้าใครจะไปรู้ล่ะว่าตอนที่ฉันเป็นมนุษย์ฉันก็สวยกว่าแกแล้วกัน
ข้าจะให้ของตอบแทน
โอ้ย
เชดมึงอยาก
โอ้โห
คำสองไหมอีเวน
เอาไปหนึ่งดอก
เฮ้ยผี
อดีตก็คืออดีตครับ
เฮ้ยผีตบกันวะ
ปัจจุบันก็คือปัจจุบันเนาะ
ผีตบกันวะ ผมคืนไปแล้วครับเลข17อ่ะเป็นหนังสือเรียนกล้องถ่ายรูปครับ
แล้วจะได้อะไรอ่ะคนละหมื่นไหมคนละ20,000ไป เอ้า
ได้ขนมปังคนละชิ้นโถ
มันบิดมันบิด
ผีบิดเหรอเขาไปล่าไหม
เออเออ